แฟนผมถึงจุดสุดยอดแล้วปวดหัวจี๊ดขึ้นมาทันที เกิดจากอะไรครับ
อื มๆ
ส่งสติกเกอร์เศร้าร้องไห้มาด้วยค่ะคุณหมอ
อุ๊ย ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจ เจอได้
อืม
เขาเรียกว่าเป็น Post orgasmic headache เจอเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
เจอ เจอได้ค่ะ ทีเนี้ยถ้าเป็นบ่อยมาก เป็นเกือบทุกครั้งอะ ไปปรึกษาคุณหมอสูได้เลย อาจจะต้องมีทั้งกินยาก่อนที่จะมีกิจกรรม แต่ว่าขณะเดียวกันก็อาจจะต้องดูสาเหตุอย่างอื่นที่เราเจอพบร่วมได้บ่อย ๆ เช่น เรื่องความดันโลหิตสูง
อืม
อะไรอย่างงี้เป็นต้น แต่ว่าบางคนเป็น เพราะว่าเวลาถึงจุดสุดยอดปุ๊บอะ เอ่อ เขาเรียกว่าการทำงานของเรื่องระบบหลอดเลือด แล้วก็สารสื่อประสาทต่าง ๆ ในร่างกาย มันก็จะมีการหลั่งออกมา
ค่ะ
ไม่เหมือนช่วงที่เราแบบใช้ชีวิตอยู่ปกติอะ ตามชีวิตประจำวัน ก็เลยทำให้เจอ
อืม
เขาเรียกว่าหลังถึงจุดสุดยอดแล้วมีอาการปวดหัวได้ งี้ถ้าเป็นบ่อยก็มี เอ่อ ยาที่เขาให้ทานก่อนที่จะมีกิจกรรมนะคะ แต่ว่าหมอว่าไปปรึกษาคุณหมอก่อนดีกว่า
ค่ะ
จะได้หาสาเหตุอย่างอื่นที่มัน อย่างที่บอกอะ พวกเนี้ยมันเป็น เราถึงบอกว่าการมีสุขภาพทางเพศที่ดีอะ มันเป็นตัวหนึ่งที่คอยเตือนเราว่าสุขภาพเราอะ
อืม
เราต้องไปตรวจเช็กอะไรบ้าง ยังไงพาแฟนไปตรวจร่างกาย แล้วก็ปรึกษาคุณหมอสูดูค่ะ เดี๋ยว
การ การที่เราออกกำลังกาย หรือว่าดูแลสุขภาพมันจะช่วยไหมคุณหมอ หรือว่าต้องใช้ยาอย่างเดียวเลย หรือว่าลดความเครียดพอได้ไหมคะ
ค
หรือว่าต้องเจอหมอดีกว่า
ก็อย่างที่บอก ส่วนใหญ่บาง
ค่ะ
เจอหมอดีกว่าค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องไปคอยดูว่ามีเรื่องของความดันโลหิตสูงไหม
อืม ๆ
อะไรไหม ซึ่งเรื่องความดันน่ะ
อา
เราไม่ค่อยรู้ตัวหรอก เพราะเราไม่ค่อยวัดความดันกันเองอยู่แล้ว
อืม
ยกเว้นเวลาตอนไปโรงพยาบาล ก็ส่วนใหญ่จะดูอันนั้นก่อน แต่ถ้าไม่มีจริง ๆ หาสาเหตุอย่างอื่นไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเขาถึงจะให้พวกยาหรืออะไรมาช่วยทานเป็นการป้องกันนะคะ แล้วก็ดูตามความถี่ของกิจกรรมที่จะมีด้วยนะ
รักคืออะไร